มาถึงแล้วครับด่านช่องเม็ก นะครับ ป้ายช่องเม็กครับ พอดีเรามากับทัวร์นะครับ เราไม่ได้มาแบบ มาเอง ทัวร์เขาจะจัดการเรื่องเอกสารนะครับ ไปติดต่อ เอกสารก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนทั้งหน้าและหลังนะครับ และก็ ข้อมูลการฉีดวัคซีนนะครับ ทางไปสปป.ลาว
หัวใจเสิร์ช
นี่แล้ว ลอดอุโมงค์ครับ ก็ ดูหน้าตาคนถ่ายครับอุโมงค์ เราจะเดินทางลอดอุโมงค์ครับ ถึงอุโมงค์ นะครับ ทางไปสปป.ลาว นะครับ
ใส่ร่วมกัน
แต่ว่าเขาถ่ายรูปไปติดเลย ติดไว้เด้อ ทางลอดอุโมงค์ครับ เพื่อข้ามไปประเทศลาวนะครับไปยามพี่น้อง ป๋ารู้สึกเป็นยังไงครับตื่นเต้นไหมป๋า
ตื่นเต้นนะนี่
จะได้ไปเจอลูกๆอันเป็นที่รัก
มาถิ่นเก่าอีกแล้ว มาถิ่นเก่า
มากี่รอบแล้วป๋า
นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วนนะครับป๋า
มาตั้งแต่ก็ยังไม่สร้าง
นี่นะครับ ก็เป็นอุโมงค์ครับเป็นอุโมงค์ นะครับ เป็นอุโมงค์เดินไปเรื่อยๆครับ ปวดเหี่ยวครับ ช่องระบายอากาศบ่ตรงนี้ยังช่องแอร์แต่ว่ามีแอร์ ช่องแอร์นะครับแต่ไม่มีแอร์ นี่ครับช่องแอร์ครับช่องแอร์แต่ไม่มีแอร์ครับ เดิน โผล่ขึ้นมาอีกทีก็จะเป็นประเทศลาวนะครับ มีแมลงสาบด้วยครับ
มีเกียรติ พอสรัก
สุดขีดแล้วเด่นนี่
มันความปัด
ก้าวขาขามนั่นด้วยครับ
ก้าวขาไทยเด่น
ยัง ใกล้บ่ใกล้บ่ อันนี้มายืนซุ่มกันก่อนครับ เขาให้ออกสิ ปลาหมักนะครับ ปลาหมัก
อย่ากระดุกกระดิก บังคับคน
ห้ามหายใจด้วย
ส่วนอย่างที่
โมเมนยางสอดมาก โมเมนยางสอดมาเลยค่ะ
ยางสอดมา
ยางตอด ยางตอดนี่ยางสอด
ถ้าไม่ใช่ให้เดินสอดมา
ป๋าเหนือนะครับเกษียณปีนี้ ดีใจนะครับ ป๋าดีใจไหมจะได้พบลูกๆกันเป็นที่รัก
ผมชอบลูก
ตอนนี้ก็กำลังข้าม
ไม่ใช่คณะทัวร์เข้าตู้นะคะ ส่วนคณะทัวร์ทางนี้ค่ะ
เข้าตู้คือยังเข้าตู้ ข้ามมาฝั่งลาวแล้วครับวันนี้ไปขึ้นรถครับวันนี้ งานไปขึ้นรถ
ไม่
เดินไปขึ้นรถนะครับ
เล่นไพ่เองอย่างไรอย่างไรลงมาอย่างไรนี่ไพ่เลยเจ้าเลยยัง เล่นไพ่ทั้งกัน
แจ้งเอกสารของเล่า
โทรศัพท์ใหม่ ออกมาเพื่อเล่าเลย
ท่านสมัครท่านสมัครได้ล่ะ เอาลอตเตอรี่อยู่
มาล่อ
ต่อแถวนี้ใช่ไหมคะพี่ต่อแถวไหนคะ
โน่นครับ
อ๋อโน่นใช่ไหมงั้นหนูต่อแถวนี้
มันแถวเดียวกันบ่
บอกเขาเรียกชื่อบอกเขาเรียกชื่อ
สแกนใบหน้าเพื่อเข้าประเทศลาว
ดูนานเลยเจ้าพี่เสียไพ่เนาะ
เขาจะดูว่าหน้าตามันตรงกับบัตรหรือไม่นะครับ หลังจากที่เราไปสแกนหน้าเสร็จ มารอขึ้นรถนะครับเตรียมไปนะครับ ก็บรรยากาศในประเทศลาวครับที่ด่าน ขาเข้า อาคารก็ดูทรุดโทรมพอสมควรเพราะว่า ปิดโควิดนานนะครับก็เพิ่งเปิดเดือนมิถุนายนนี่แหละนะครับ อันนี้ก็ เพิ่ง ทัวร์เข้านะครับ สมาชิกก็รอ เช็คให้ครบ
ประเทศใหม่เนาะมันก็จะ สาบเป็นบางครั้งบางคราวนะเจ้า มันยังท่านเด็กพอ
ไก่ลาวมาแล้ว
ไอ้อภัยละลาเอ้ย
ไก่ลาวมาแล้ว
ให้อภัยไว้ คือให้อภัยไว้แท้
แต่อยากจะไว้เขาไปเนาะ
โอ้ยเนาะตอนคือมาแทบอีทไพ่กระทวงว่าน้อยน้อยน้อยมันว่าสนิแสดงว่าอันลูกค้าเก่าเขานี่เกือบหมดทุกคนเลยนี่จือน้องน้อยได้หมดนี่ แนะนำตัวดูบ่
น้อยหน่อย
ลืมแล้วบางคนก็ลืมบางคน
บางคนก็ลืมเนาะ
แล้วคนมาใหม่ก็มี
โดยเนาะก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวหรือว่าเพิ่นว่าอีหยังเกาะเสนอชื่อว่าซั่นแหละบ่แม่นเสนอตัวเด้
เสนอซื้อ
เสนอชื่อเนาะ
เสนอตัวเป็นยัง
มันต่างเนาะ
มันดังบอก
โดยมันต่างกัน
อ๋อมันต่างกันอ๋อความหมายมันต่างกัน
มันต่างกันเนาะ อันนี้ น้องเองก็มีชื่อว่านางบุญเยี่ยงพิมมาสอนเนาะเจ้าชื่อเด่นชื่อว่านางน้อย
คือซื้อที่เมียเฮาแต่เมียก็ซื้อหน่อยเลย
หลายคนรู้จักนั่น ไปทางไหนก็บอกอันโดยเรื่อย เดี๋ยวพอไก่คนไหนขึ้นมาแนะนำซื้อก็ว่าเอ้าคือมาคือเมียเจ้าของคนว่า
อันนี้บอกอีดีได้ล่ะถามพ่อแกนก็ได้เมียเราซื้อหน่อยอีดี
แม่นบอก
เว้าซื้อน้อยแล้วตกใจขนาดนี้
เลยเพราะว่าอะไรเนี่ย
ຕື່ນຂະໜາດແລ້ວເຫລອ? ໂອ້ຍ ຄືແຕ່ຊື່ຕິ ແຕ່ວ່າໜ້າຕາບໍ່ຄືກັນຕິບໍ?
ซ้ายมือนี่ ซ้ายมือนี่
อ๋อ ເປັນຕຶກເນາະ ຈະເປັນຕຶກການຄ້າຢູ່ທາງນີ້ແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນກຳລັງມາສ້າງໃໝ່ ສ້າງຂຶ້ນໃໝ່ເລີຍ ຈະເປັນຢູ່ທີ່ນີ້ ຈະເປັນເສດຖະກິດພິເສດດ່ານວັງເຕົ່າເລີຍເນາະ ຢູ່ທາງແຂວງຂອງເຮົາເນາະ ຈະເປັນເສດຖະກິດພິເສດ ຈະເປັນຂອງເອກະຊົນເພິ່ນມາສຳປະທານເປັນເຮັດ ຈະເປັນເຮັດຮ້ານສັບພະສິນຄ້າ ຢູ່ທາງທີ່ໜ້າຮ້ານເລີຍ.
ของคนจีนบ่ อยู่ซั่น
ຄົນລາວນະເຈົ້າ ໂດຍ ແມ່ນແຫຼະ ເປັນຂອງຄົນລາວເພິ່ນເຮັດ.
ซาซิมิ กด F6.
กด F6 กด F6.
ດຽວນ້ອງຂໍ
เขาจะแล้วเขาก็จะทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ราชการเหมือนกันของประเทศลาวนะคะ ก็จะเป็นรับจ็อบพิเศษโดยการเป็นไกด์เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ ลองถามเขาดูว่าตอนนี้ระบบราชการของทางลาวเป็นยังไง ถึงไหน ทำไมมันช้าอย่างนี้ อ้าว น้องน้อยเชิญจ้า
มีคำถามเดียวล่ะน้องน้อยเอ้ย คันหาอ้ายเกษียณนี่ไปได้บ่ ไปทำงานประเทศลาวได้บ่
โอ้ เราถามไว้ เราสิเกษียณปีหน้านี่ล่ะ
ถามไว้สิเกษียณปีหน้า
ໂດຍ ອ້າຍ ວ່າຈັ່ງໃດເນາະ? ໄດ້ຍິນແວ່ວໆ ໃຜຊິມາຢູ່ພີ້ບໍ່?
ກຳລັງອາຍຸ 40 ปี สิเกษียณปีหน้านี่ล่ะ
ໂອ້ ກຳລັງຊິເຂົ້າ 40.
จ้า สิเกษียณปีหน้า มีเชื่อคนง่ายอยู่สองคน มีผมกับครูมนตรีนี่ล่ะ เจ้าก็เบิ่งว่าจนหัวหลกหัวหลอนหมดแล้วเนาะ
ย้อนเชื่อคนนี่แหละ
ย้อนเชื่อคนนี่แหละ
ย้อนเชื่อคนแล้วเลยเป็นจังซั่น
บรรยากาศประเทศลาวครับ เข้ามาแล้ว
ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງມຸ່ງໜ້າເຂົ້າສູ່ນະຄອນປາກເຊເນາະເຈົ້າ.
ทางขวาเลยครับ
ທີ່ທຸກໆທ່ານຮູ້ກັນນັ້ນລະ ເຂົ້າມາທ່ຽວໃນຕົວເມືອງປາກເຊເນາະ. ເດີນທາງກະຈະຄ່ອຍ ທາງນີ້ກະຈະເປັນທາງເປັນແບບຂຸກຂັກແດ່ເນາະເຈົ້າ ລາດຢາງກະຈະບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດ.
ດ່ານເດີ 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 ທາງໃຕ້
ດ່ານບໍ່?
ທາງໃຕ້ ປິດມ່ານດີໆແດ່.
ດຽວນ້ອງນ້ອຍໄປຊື້ປີ້ລົດກ່ອນເດີເຈົ້າເດີ. ໂດຍ ເພາະວ່າປີ້ຄົນກໍຊື້ມາແລ້ວມື້ກີ້ນີ້ ຈ່າຍມາແລ້ວເນາະ.
ຈ່າຍປີ້ລົດ.
ໂດຍ ບັດນີ້ຈ່າຍປີ້ລົດບັດນີ້. ໂດຍ ຫຼືວ່າຖ້າວ່າເປັນພາສາໄທເພິ່ນວ່າຄ່າທາງດ່ວນເນາະ ແຕ່ວ່າທາງດ່ວນຢູ່ລາວກັບຢູ່ໄທມັນກໍບໍ່ຄືກັນເນາະເຈົ້າເນາະ.
ค่าทางด่วนคือปี้รถ
ທາງດ່ວນຢູ່ທາງນີ້
เก็บค่าผ่านทางครับ
ໂດຍ ທາງດ່ວນນີ້ສ່ວນຫຼາຍ
บ่ได้มา 3 ปี
ທາງດ່ວນນີ້ຈະມີສະເພາະແຄ່ຈາກນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນໄປຫຼວງ
มาเทื่อล่าสุดปี 62 เนาะ
ປະມານດົນໆ
นี่ลาวเขาดำนาได้ครับ เขาดำนาเอา
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ ຊ່ວງນີ້ຄືເປັນຊ່ວງເຮັດນາ ດຳນາ ເຮັດໄຮ່ດຳນາທາງນີ້ ໂດຍ.
โรงเรียนตัวนี้ โรงเรียน
ໂດຍ ແລ້ວກໍຈະເປັນຊ່ວງພັກຮຽນຂອງອີກ.
โรงเรียน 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 โอ้ย โรงเรียน มี ผอ. บ่ ผอ. ติด บ้านเรือนข้าง
ອັນນີ້ກໍຄືສ່ວນຫຼາຍນີ້ການປຸກສ້າງເຮືອນຂອງປະຊາຊົນລາວຢູ່ທີ່ເຂດນີ້ເນາະເຈົ້າ ເພິ່ນຈະໃຫ້ຫ່າງຈາກຕົວຖະໜົນໄປປະມານ
อันนี้ที่เมืองโพนทอง
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ ອັນນີ້ຄືຈະເປັນເມືອງໂພນທອງ.
เมืองโพนทอง
วิทยาคม
โอ้ กำลังดำนา พี่น้องกำลังดำนา
ຢູ່ທາງນັ້ນເມືອງໂພນທອງວິທະຍາຄົມ ແຕ່ຢູ່ທາງນີ້ໂພນທອງ ໂພນທອງເຂົ້າງາມ ເພິ່ນວ່າຢູ່ທາງນີ້.
ดำนา
ໂດຍ.
นากะตาน้อยๆ ครับ นางานน้อยๆ กำลังไถหดก็มี
ມັນກໍມີຄືກັນເນາະເຈົ້າ.
แต่ว่ารถไถใหญ่ก็มี
ຄືກັນເນາະ. ແຕ່ວ່າແຂວງຈຳປາສັກນີ້ຈະມີແບບອ້ອມຮອບ ຈະເປັນແບບໂຊນປ່າເຂົາເນາະ ເປັນພູເຂົາເນາະ ທັງນັ້ນເລີຍເນາະ ເປັນພູເປັນເຂົາເນາະ. ແຕ່ວ່າຢູ່ທາງດ້ານຂວາມືຂອງທຸກໆທ່ານນັ້ນ ບາງຄັ້ງຈະເຫັນພູເຂົາບາງລູກເນາະ ຈະຄ້າຍໆຄືກັນກັບຄົນນອນ ຜູ້ຍິງນອນ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າພູນາງນອນເນາະ ແມ່ນແຫຼະ ມັນຈະເປັນສັດເປັນສ່ວນຂອງຜູ້ຍິງເລີຍເນາະເຈົ້າ.
เฮือนใหม่ก็มีตัวนี้
ໂດຍ ຄ້າຍໆຄືກັນເລີຍເນາະ. ມາຢູ່ແຖວໂຊນນີ້ຈະບໍ່ຄ່ອຍເຫັນປານໃດ.
ดำนาเด้อครับ
ไป ไป ลงดำนาเฮา มื้อละเท่าใดเนี่ย
ເອົາບໍ່ ເອົາບໍ່ ອັນນີ້ເປັນນາຜູ້ໃດນີ້?
จ้างมื้อละเท่าใดเนี่ย
ตรงไหนคะ พอมารู้จักนาตรงไหนเหรอ จำได้หรือเปล่าคะ
งัวของตัวนี้ ไปปลดงัวเลยเนี่ย งัวของ
ໃຜໄດ້ມາເຮັດນາຢູ່ແຖວນີ້ແດ່? ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ມາຫຼາຍປີ ຈື່ໄດ້ຢູ່ບໍ່ເຈົ້າ?
เป็นนาพ่อเฒ่าครับ
ໂອ້ຍ ຊິເປັນນາພໍ່ເຖົ້າ. ບໍ່ໄດ້ມາອັນຊາວນາຊ່ອຍພໍ່ເຖົ້າບໍ່? ບໍ່ໄດ້ມາຫຼາຍປີແລ້ວ ລືມໄປນຳແມ່ນບໍ່?
ลืมแล้ว เราติดโควิด
ลืมแล้ว
เราเลยบ่กล้ามาซอย
<laughs> ໄປຕິດໂຄວິດຢູ່ທາງຝັ່ງນັ້ນ ບໍ່ກ້າມາດຳນາຊ່ອຍພໍ່ເຖົ້າຢູ່ທາງນີ້ຊ້ຳວ່າ.
เฒ่าหลายคน
ครับ
ยากนำแต่
น้ำตกตาดเยือง
เอ้า เขาคือถ่ายรูป ผอ. สรศักดิ์มาไว้นี่
แม่เฒ่า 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 ผอ. มโน
แม่เฒ่า ผอ. มโนศักดิ์นำตัวนั้น
ยิ้ม ยิ้มเปื่อยๆ ข้ามไปอยู่บ่น่ะ เออ มีแม่เฒ่าหลายคนอยู่ ตามคิว
เนาะ กับปัจจุบันนี้มันจะแตกต่างกันส่ำใดเนาะเจ้านะคะ มาเบิ่งกันเลยนะคะ ว่าความแตกต่างระหว่าง 4 ปีก่อนกับปัจจุบันนี้ มันสิแตกต่างกันส่ำใดนะคะเนาะ อันไผมีความทรงจำหยังอยู่ที่นี่ก็ลองไปนึกไปถึงเบิ่งเด้อ มาแต่ละครั้งแต่ละเทื่อนะคะ บางคนก็มาแล้วจำกันบ่ได้ก็มีนะคะ บางคนก็สิ เขาก็สิจื่อได้อยู่ มาควักข้างควักแอว แต่ก็สิว่า เอ้า มึงเป็นไผมาควักกูนี่ ว่าซั่น เดี๋ยวสิบ่จื่ออันลูกตัวเองเด้ เดี๋ยวสิว่ามึงเป็นไผ บักน้อยๆ นี่มาตกกู โอ้ มาควักกูนะ
บ่ว่าซั่นติ มันว่าอีป้อ อีป้อ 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 บักบานเขาดิ มันว่า
เออ เดี๋ยวสิว่า อีพ่อ อีพ่อ ชุดนักเรียนลูกเด้ค่ะ เบิ่ง 3 ปีก่อนพ่อว่าสิซื้อมาฝากว่าซั่น เดี๋ยวสิถามว่าเกิบเตะบานลูกเด้ ว่า อ้าว ฮอดแล้วนะเจ้า ต้องได้เก็บเครื่องที่เป็น
อันนี้ตาดเยืองหรือตาดฟาน มาครับ โอ้ ลูใส่เลยเว้ย <laughs> ลูใส่เลยเนาะ
จักอีหยังลูกเข้าไปยังน่ะ
ลูเขาใส่เลย <laughs> โอ้ สายรุ้งครับ คือบ้านเฮา คือมางานบ้านเฮาแท้เลยนี่ กินข้าวก่อนค่อยไป โอ้ สายรุ้งครับ สายรุ้งเด้อ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ ป๋าค่ะ เชิญค่ะ ตามมาค่ะ
บรรยากาศกำลังดีครับ สายรุ้งครับ นี่หยังเนี่ย แมงกะซ้อนบ่เนี่ย
ซ้อนกองปลาแดก
กองปลาแดก ครับ อันนี้แนวกองปลาแดกเลยครับ
แม่น วางนั่นแหละ
แนวกองปลาแดก อันนี้ดิ อันนี้หมวกตินี่ หมวกคือหยัง
อันนี้เด้ อันนี้หมูคือหมวกนี่มันจะได้ครับ
อันนี้เขาปิด
ฝาปลาแดก
เด้ มาถ่ายรูปบันไหน กินข้าว กินบังเกาอีก กินบังเกาอีก
โอ้ ดีใจคนนี้ก็
น้องมันเนาะ
มาแล้วครับ หอดบางกี้เขาบางเกาเหมือน3 ปีที่แล้วครับ นั่งใส่ นี่ได้กระเป๋าเพิ่น นั่งนั่งนั่ง กับข้าววันนี้ ถ่ายวิดีโอครับ โอ้มีหอดจุดเทียนกินเขาอยู่
จุดเทียนคลาสสิก
ขาดซิกแห้งละ นี่แกงยอดไม้ ลาบหมู พัดยอด
เอาข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
เอาข้าวเจ้าเนาะ
เอาข้าวค่อย
ข้าวค่อย
เป็นข้าวเจ้า
ข้าว อ๋อ เอาทางไหนอะไรชมวิวเลย
ขอบคุณครับ
ว่าง
ว่างหนึ่งยุด
ว่างเลยโอเคค่ะ
นี่นะครับ สั่งมาเลยข้าวเจ้าข้าวเจ้า
เจ้า
ข้าวเจ้ากัน
อยู่บ้านทางเอิญข้าวสวยอยู่ทางนี้เอิญข้าวเจ้า
เจ้า
เจ้าและข้าวเหนียว
ใช้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
เออข้าวเหนียวหรอก
โดยเอาทั้งสองอย่างเนาะ
ใช่
ลงมือลงมือลงมือ
เอาข้าวเจ้าก็เจ้า
อาหารวันนี้มีหลายชนิดนะครับ แกงยำใหม่ ลาบหมู
โอ้ยนักจะซ่อนก็เอาเลย
ตับหมูหุ้ง
อีหยัง
จริงๆนั่นคือว่าเปิดตับหมูหุ้ง
นี่เนี่ยมา แกงนมให้
นี่เขามากนี่